หนึ่งสิ่งที่ทำให้เราลงทุนแล้วไม่มีวันขาดทุนรู้ไหมคืออะไรครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยตอนนี้เราลงทุนอะไรกันบ้างครับ บางคนก็ไปลงทุนในเหรียญคริปโตถูกไหมไปลงทุนในหุ้นต่างๆถูกไหมฮะหรือบางคนก็ไปซื้อที่ดินในเมตาเวิร์สนะครับซึ่งถ้าเกิดเราไปลงทุนในพวกเหรียญพวกหุ้นอะไรพวกเนี้ยมันมีโอกาสที่จะติดลบไงฮะถูกไหมฮะเรามีเงินต้นอยู่ที่นี้ปุ๊บแล้วก็เอาลงทุนไปเลยปุ๊บเป็นไงฮะถ้าจังหวะไม่ดีมีโอกาสที่เงินจะหวบหายได้ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเงินก้อนเดียวกันเนี่ยเราย้ายมาลงทุนในฝั่งของความรู้ก่อนอ่าอย่างเช่นอะไรมาครับ การที่เข้าไปเรียนในคอร์สสัมมนา การที่ไปเรียนคอร์สออนไลน์ แบบเป็นจริงเป็นจังถูกไหมตรงนี้คือการลงทุนอย่างหนึ่ง แล้วความรู้ที่เราได้มา มันก็จะอยู่ติดตัวเราไปตลอดชีวิตถูกไหม ความรู้เนี่ยเราเอาไป adapt apply เอาไป make money ต่อได้ถูกไหมฮะอ่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่เพียงแต่เป็นความรู้นะครับ อุปกรณ์บางอย่างอ่าอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือบางอย่าง สามารถมองว่าเป็นการลงทุนให้เราก็ได้นะครับ อย่างเช่นอะไรครับ อย่างเช่นสมมติถ้าเรามีกล้องถูกไหมเรามีกล้องเรามีเครื่องคอมพิวเตอร์ดีๆเนี่ยเราสามารถที่จะมาตัดต่อคอร์สออนไลน์ที่มันดีๆได้นะครับนั่นก็คือเราจะได้ product มา หนึ่ง ชิ้นละเรามีเครื่องไม้เครื่องมือในการผลิต product หนึ่งชิ้นละและ product เนี่ยเราก็ไปขายต่อมันก็ทำเงินให้เราต่อเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรครับแปลว่าการที่เราลงทุนในกล้องลงทุนในคอมพิวเตอร์เครื่องเนี่ยมันก็คือการลงทุนแบบไม่มีวันขาดทุนถูกไหมเพราะว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้จะเป็นตัว make money ให้เราต่อ เพราะฉะนั้นในสาขาอาชีพเราเนี่ยเราก็อาจจะลองมองดูว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะที่เราสามารถลงทุนไปแล้วมันจะ make money ให้เราต่อได้ ให้เราผลิตเป็นผลงานให้เราผลิตเป็นสินค้า แล้วก็ return กลับมาเป็นเงินได้นะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เราสามารถมองว่าเป็นการลงทุนที่ไม่ทำให้เราขาดทุนได้นั่นเองครับ